สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวจากอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ที่เราเรียกกันว่านิทานชาดกนะครับ ซึ่งเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่าชนสันธชาดกครับ เป็นเรื่องที่ให้บทเรียนที่ทรงพลังมากๆเลย เกี่ยวกับความไม่ประมาทแล้วก็การมองการไกลครับ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ทำอะไรลงไปแล้วแบบ เฮ้อ มารู้สึกเสียใจทีหลัง ผมว่านะ ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่พวกเราทุกคนน่าจะเคยเจอกันมาบ้าง แล้วมันก็คือแก่นหลักของเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เลยครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นที่คนคนหนึ่งครับ ในสมัยพุทธกาลมีพระราชาพระองค์หนึ่ง ชื่อว่าพระเจ้าโกศล แต่ว่าพระองค์กำลังจะกลายเป็นตัวอย่างที่สำคัญมากๆของบทเรียนนี้เลย เพราะท่านกำลังหลงลืมหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของตัวเองไปนะสิครับ คือช่วงนั้นน่ะ พระเจ้าโกศลท่านกำลัง เรียกว่าหลงระเริงอยู่กับความสุขสบายในวังเลยครับ แบบว่าเพลินไปกับความสุขต่างๆ จนลืมหน้าที่ตัวเองไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบ้านการเมือง คดีความต่างๆ ก็ไม่สนใจ และที่สำคัญเลยนะ ท่านลืมไปเลยว่าต้องไปทำบุญ ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเหมือนที่เคยทำเป็นประจำ ความลุ่มหลงของพระองค์นี่สะท้อนออกมาแบบชัดๆ ผ่านคำพูดที่ท่านตรัสเลยนะครับว่า อยู่กับพวกเจ้าแล้วข้ามีความสุขจนไม่อยากออกไปว่าราชการเลย โอ้โห ฟังแค่นี้ก็รู้เลยนะครับว่าสภาพจิตใจของพระองค์ตอนนั้นเป็นยังไง แต่แล้ววันหนึ่งครับ เหมือนมีอะไรมาดลใจ จู่ๆพระองค์ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าขึ้นมาได้ ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ได้การละ ต้องไปเข้าเฝ้าที่พระเชตวันมหาวิหารซะหน่อย และการไปเข้าเฝ้าครั้งนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมดเลย เพราะพระพุทธองค์ทรงมองเห็นถึงปัญหาของพระราชา และกำลังจะมอบคำสอนที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลยครับ พอพระพุทธเจ้าตรัสถามว่า เอ๊ทำไมหายหน้าหายตาไปนานเลย พระเจ้าโกศลก็ทรงอ้างไปว่า โอ๊ย งานยุ่งมาก ราชกิจเยอะแยะไปหมด แต่ด้วยพระปัญญาของพระพุทธองค์นะครับ ท่านทรงทราบดีว่าจริง ๆ แล้วที่หายไปน่ะ เป็นเพราะมัวแต่เพลิดเพลินอยู่กับนางสนม และสมบัติต่างๆ ในวังต่างหาก พระพุทธองค์ก็เลยให้โอวาทเตือนสติไปตรงๆเลยครับว่า พระราชาไม่ควรจะละทิ้งหน้าที่ของตัวเองนะ แล้วท่านก็ตรัสเสริมด้วยว่า รู้ไหม บัณฑิตสมัยก่อนเนี่ย แม้จะไม่มีครูบาอาจารย์คอยสอนนะ เขายังสามารถนำทางผู้คนไปสู่สิ่งดีๆ ไปสู่สวรรค์ได้เลย พูดจบ ท่านก็เลยอาสาว่าจะเล่านิทานจากอดีตให้ฟัง เอาละครับ ทีนี้แหละ เรากำลังจะย้อนอดีตไปในเรื่องเล่าของพระพุทธองค์กันแล้วนะครับ ไปพบกับพระราชาในอุดมคติที่มีชื่อว่า พระเจ้าชนสันทะ พระเจ้าชนสันธะเนี่ยจริง ๆ แล้วท่านคือพระโพธิสัตว์ครับ ที่มาเกิดเป็นลูกของพระเจ้าพรหมทัตแห่งเมืองพาราณสี ท่านเดินทางไปเรียนศิลปวิทยาทุกแขนงจนเชี่ยวชาญที่เมืองตักศิลาเลยนะ พอกลับมาก็ได้เป็นอุปราช และพอพระบิดาสวรรคต ท่านก็ได้ขึ้นครองราชย์สืบต่อมา แต่สิ่งที่ทำให้ยุคของพระองค์มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยก็คือ ท่านปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรมจริง ๆ ค่ะ ท่านสร้างโรงทานถึง 6 แห่งนะ บริจาคเงินทุกวันวันละ 600,000 อภัยโทษให้นักโทษแถมยังที่สำคัญมากๆเลยคือ ทุกๆ ครึ่งเดือน ท่านจะออกมาแสดงธรรมให้ประชาชนฟังด้วย พอทำแบบนี้แล้ว ประชาชนก็รักแล้วก็สรรเสริญพระองค์มากเลยครับ มีแต่คนพูดว่า บ้านฉันมีกินทุกวันนี้ก็เพราะพระราชาแท้ๆ หรือพระองค์ช่างเปี่ยมไปด้วยเมตตาจริง ๆ โอ้โห ฟังแล้วเห็นภาพความแตกต่างกับราชสำนักของพระเจ้าโกศลแบบคนละขั้วเลยนะครับ แล้วนี่ก็คือแก่นของเรื่องราวนี้แล้วครับ วันหนึ่ง พระเจ้าชนทตะก็ตั้งใจว่าจะแสดงธรรมเพื่อเตือนสติประชาชนไม่ให้ใช้ชีวิตแบบประมาท ซึ่งก็นำมาสู่หัวข้อที่ว่า 10 เหตุที่จะทำให้จิตใจเดือดร้อนในภายหลัง ตรงนี้แหละครับ คือไฮไลท์ คือหัวใจของคำสอนทั้งหมดเลย พระเจ้าชนสันทะท่านชี้เห็นชัดๆเลยว่า การกระทำแบบไหนบ้าง ที่ทำไปแล้วเนี่ยจะต้องมานั่งกลุ้มใจทีหลังแน่นอน อ่ะ ลองมาดูกันนะครับ อย่างข้อแรกเลย ตอนหนุ่มๆ สาวๆ มีแรงแบบไม่ยอมสร้างเนื้อสร้างตัว ข้อ 2 คือ ไม่เรียนวิชาความรู้ติดตัวไว้ทำมาหากิน ข้อ 3 นี้ชัดเลย คือใช้ชีวิตแบบคดโกง ทุจริต แล้วก็มีเรื่องการไปเบียดเบียนคนอื่น ทำร้ายคนอื่น เรื่องผิดลูกผิดเมียชาวบ้าน หรือแม้แต่การมีเงินทองมากมาย แต่กลับขี้เหนียวไม่เคยแบ่งปันให้ใครเลย นี่แค่ส่วนหนึ่งจาก 10 ข้อนะครับ แต่แค่ที่ว่ามาเนี่ยก็เหมือนเป็นเข็มทิศชี้ทางแล้วว่า ถ้าเราเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้ ชีวิตในวันข้างหน้าก็จะสบายใจ ไม่ต้องมานั่งเสียดายทีหลังครับ เพราะฉะนั้นจุดสำคัญของคำสอนนี้มันก็ง่าย ๆ เลยครับ คือถ้าเราหลีกเลี่ยงการกระทำที่จะทำให้เราต้องมาเดือดร้อนใจทีหลังได้ เราก็จะไม่ต้องมานั่งเสียใจในอนาคต หรือถ้าจะพูดอีกแบบก็คือ การมีสติกำกับทุกการกระทำในวันนี้แหละครับ ที่จะนำความสงบสุขมาให้เราในวันข้างหน้า พอนิทานจบลง พระพุทธองค์ก็ทรงดึงเรื่องราวในอดีต กลับมาเชื่อมกับสถานการณ์ของพระเจ้าโกศลในตอนนั้นเลยครับ เพื่อให้บทเรียนมันชัดเจน แล้วก็กระแทกใจเข้าไปอีก พระพุทธองค์ทรงสรุปให้พระเจ้าโกศลฟังอีกครั้งหนึ่งว่า เห็นไหมล่ะ บัณฑิตในสมัยโบราณน่ะ แม้จะไม่มีใครมาคอยสอน แต่เขาก็ยังใช้ปัญญาของตัวเองนำพาผู้คนไปสู่ความดีความเจริญได้เลยนะ มาถึงตรงนี้หลายคนน่าจะเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่า เอ แล้วตกลงพระราชาที่ฉลาดและเปี่ยมด้วยคุณธรรมในนิทานเรื่องนั้นน่ะ คือใครกันแน่ และนี่คือจุดพีคที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ พระพุทธองค์ทรงเปิดเผยว่า พระเจ้าชนสันทะ ผู้ทรงปัญญาในนิทานเรื่องนั้น ก็คือตัวพระองค์เองในอดีตชาตินั่นแหละครับ ส่วนข้าราชบริพารและประชาชนที่อยู่ในเรื่องเล่า ก็คือเหล่าพุทธบริษัทที่กำลังนั่งฟังธรรมอยู่ในตอนนั้นนั่นเอง เรื่องราวลักษณะนี้ล่ะครับ ที่เราเรียกว่า นิทานชาดก คือการที่พระพุทธองค์ทรงเล่าเรื่องในอดีตชาติของท่าน เพื่อสอนคุณธรรม หรือให้บทเรียนบางอย่าง ซึ่งมันน่าทึ่งตรงที่ว่า ตัวละครในอดีตมักจะมีความเชื่อมโยงกับผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ปัจจุบันด้วยเสมอเลยครับ บทเรียนของพระเจ้าชนสันธานี้มันผ่านมา 2,500 กว่าปีแล้วนะครับ แต่คำถามที่น่าสนใจมากๆ และอยากจะชิงท้ายให้เราได้กลับไปคิดกันต่อก็คือทำไมความกลัวที่ต้องเสียใจในอนาคต ถึงยังคงเป็นแรงผลักดันที่สำคัญมากๆ ที่คอยชี้นำการกระทำของพวกเราจนถึงทุกวันนี้